ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด แม่มดผู้เหิมเกริม ขณะที่องครักษ์โกรธจนแทบจะกระอักออกมาเป็นโลหิต น้ำเสียงที่พูดออกมาจึงเต็มไปด้วยความดุดัน หลินซื่อนางสนมผู้มีความผิดช่างบังอาจนัก เจ้ารู้หรือไม่ว่าพิราบสื่อสารที่เจ้ากำลังกินอยู่นั้นเป็นของใคร เซ่อเจิ้งอ๋องประทับอยู่ที่นี่ เจ้าถึงกับบังอาจเสียมารยาทต่อเซ่อเจิ้งอ๋องเช่นนี้ ซินหรูไม่ได้ใส่ใจว่าเซ่อเจิ้งอ๋องเป็นใคร แต่นางเคยได้ยินชื่อของเซ่อเจิ้งอ๋องมาก่อน จึงได้แต่คุกเข่าลงไปอย่างหวาดกลัวพร้อมกับเอ่ยวิงวอนว่า พี่สาว พี่สาวนางไม่ได้เจตนาเจ้าคะ นางเพียงแต่ต้องการบำรุงร่างกายให้บ่าวจึง จึง เซ่อเจิ้งอ๋อง หลินชิงเวยค่อยๆยืนขึ้นมาเมื่อเปรียบเทียบกับเซียวเยี่ยนแล้วรูปร่างของนางดูบอบบางกว่ามาก นางค่อยๆเดินเข้ามาหาเซียวเยี่ยนเสื้อผ้าที่สวมใส่อยู่บนร่างกายเป็นกระโปรงผ้าฝ้ายเนื้อหยาบชั้นเลวที่สุด ใบหน้านั้นฉาบด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ ริมฝีปากเล็กๆเพิ่งจะกัดเนื้อพิราบย่างมายังมีคราบน้ำมันติดอยู่ หน้าตาดูสดชื่นแจ่มใสดวงตาของนางโค้งลงเมื่อพูดกับเซียวเยี่ยน ที่แท้ท่านคือเซ่อเจิ้งอ๋องรูปงามจริงๆในยุคสมัยโบราณยังมีชายหนุ่มรูปงามเช่นนี้ เรื่องนั้นถือว่านางไม่เสียเปรียบก็แล้วกัน สีหน้าท่าทางราวกับเป็นผู้บริสุทธิ์ไร้เดียงสาของหลินชิงเวย อีกทั้งแววตาที่เต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์แสนกลมองทุกอย่างทะลุปรุโปร่ง เซียวเยี่ยนหรือจะให้โอกาสนางสืบหาเรื่องราวของตน นอกจากสายตาเย็นชาสุดขั้วแล้วไม่มีความรู้สึกอื่นใดทั้งสิ้น องครักษ์ถึงกับงงเป็นไก่ตาแตก นางนางกำลังท้าทายและยั่วยวนเซ่อเจิ้งอ๋องทั้งที่อยู่ในเวลากลางวันแสกๆเช่นนี้หรือ ต่อมาหลินชิงเวยหัวเราะจนตาหยี พวกเราเคยพบกันที่ไหนมาก่อนหรือไม่ ความคิดขององครักษ์สับสนยุ่งเหยิง ยั่วยวนมิสำเร็จเริ่มเริ่มจะทอดสะพานให้แล้ว มิน่าเล่านางจึงถูกส่งมาอยู่ในตำหนักเย็น ที่แท้แล้วนางเป็นสตรีไร้ยางอายนี่เอง เซียวเยี่ยนยังคงไม่ตอบวาจานางอยู่นั่นเองนางมองใบหน้าไร้พิรุธของเขาอย่างละเอียดถี่ถ้วน ถอนสายตากลับมาแล้วพยักหน้ากับตนเองโดยไม่หันกลับไปมองอีก ข้าเพียงแต่รู้สึกคุ้นเคยกับความสูงและรูปร่างของเซ่อเจิ้งอ๋องเล็กน้อย คิดดูแล้วคงเป็นข้าเองที่จำคนผิด นางหันไปมองนกพิราบย่างในมืออีกครั้ง เลิกคิ้วเล็กน้อยด้วยสีหน้าคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้ม เช่นนั้นเวลานี้พวกเรามาพูดคุยเรื่องนกพิราบได้แล้ว ซินหรูเจ้าลุกขึ้นมาก่อนแล้วเข้าไปในเรือน ซินหรูคุกเข่าอยู่บนพื้นไม่ขยับ บ่าวมิกล้าเจ้าค่ะ นางไหนเลยจะเคยพบเห็นบุคคลสำคัญเช่นนี้มาปรากฏกายที่นี่ อีกทั้งหญิงสาวเหล่านั้นในตำหนักเย็นล้วนควบคุมความเป็นความตายของนางเอาไว้อย่างง่ายดาย ประสาอะไรที่ยืนอยู่เบื้องหน้าในเวลานี้ถึงกับเป็นเซ่อเจิ้งอ๋องเล่า สุดท้ายหลินชิงเวยเอ่ยขึ้นเรียบๆว่า ข้างหลังห่างจากเจ้าไม่ถึงหนึ่งคืบมีงูเขียวอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่ง หากเจ้ายังไม่ลุกขึ้นมามันจะรัดข้อเท้าของเจ้าให้แล้ว อาซินหรูร้องด้วยความตื่นตระหนักพร้อมกับลุกขึ้นมา นางหันกลับไปดูจึงเห็นว่ามีงูเขียวตัวเล็กๆตัวหนึ่งกำลังส่งภาษาฟ่อๆให้กับนางนางถอยหลังอีกสองก้าวได้แต่เชื่อฟังคำของหลินชิงเวย เดินอ้อมงูตัวนั้นเข้าไปในเรือน เซียวเยี่ยนมองทุกอย่างด้วยสายตาสุขุมนิ่งลึก เขาเห็นงูที่เลื้อยอยู่บนพื้นยืดลำตัวขึ้นมาครึ่งหนึ่ง ลิ้นของมันแดงราวกับโลหิตรอบๆลำตัวของมันมีลายสีเขียวสีเขียวนั้นราวกับไม้ไผ่สีหยกแววตาของเขานิ่งเฉยแทบจะดูไม่ออกกว่าเขาพรูลมหายใจออกมาเบาๆจากนั้นคลายลงเป็นสีหน้าครุ่นคิดสองส่วน องครักษ์เห็นเช่นนั้นจึงดึงกระบี่ออกจากมาจากเอวของตน คุ้มกันให้เซียวเยี่ยนอยู่ข้างหลังตน ท่านอ๋องระวังพะยะค่ะ ต่อมาเขาตั้งท่าจะฟันงูตัวนั้นให้ขาดเป็นสองท่อน ในขณะที่เขากำลังจะทำเช่นนั้นหลินชิงเวยกล่าวขึ้นเนิบๆว่า ข้าเตือนเจ้าว่าอย่าทำเช่นนั้นจะดีกว่า ต่อให้เจ้าฆ่ามันแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเจ้าจะหนีออกไปจากที่นี่ได้อย่างง่ายดาย องครักษ์ไม่กระจ่างแจ้งถึงความหมายในคำพูดของหลินชิงเวย ทว่าในนาทีถัดมารอบๆเรือนหลังนี้พลันเกิดเสียงฟ่อๆที่งูสื่อสารกันเขาไม่อาจไม่ยอมรับว่าตนกำลังเผชิญหน้ากับศัตรูกลุ่มใหญ่ แม้จะยังมองไม่เห็นชัดเจนนักทว่าพื้นหญ้ารอบด้านล้วนกลายเป็นสีดำมันวาววับ ที่นี่คือรังงูชัดๆชั่วขณะหนึ่งองครักษ์พลันรู้สึกได้ถึงพลังชนิดหนึ่งประดุจแม่มดปีศาจที่แผ่กระจายออกจากร่างของหลินชิงเวย สตรีนางนี้เหมือนนางแม่มด หาไม่แล้วจะบงการให้งูมากมายเช่นนี้มาที่นี่ได้อย่างไร นางควรจะถูกงูฝูงใหญ่เช่นนี้กัดตายเนิ่นนานแล้วจึงจะถูก ตอนที่ ยี่สิบสอง พิสูจน์อย่างไร ทว่าหลินชิงเวยกลับไม่ได้มีท่าทางเดือดเนื้อร้อนใจ ยังคงมองเซียวเยี่ยนด้วยใบหน้าที่เปื้อนไปด้วยรอยยิ้ม กลับเป็นองครักษ์ที่มีสีหน้าเผือดขาวอยู่บ้าง นางกล่าวว่า เซ่อเจิ้งอ๋องก็คือเซ่อเจิ้งอ๋อง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับอันตรายกลับมิเกรงกลัว ทำให้ข้าเลื่อมใสยิ่งนัก เซียวเยี่ยนหันไปกล่าวกับองครักษ์ถอยไปก่อน องครักษ์เก็บกระบี่ของตนกลับเข้าไปในฝัก ถอยหลังออกไปหนึ่งก้าวด้วยความระมัดระวัง เมื่องูเขียวเหล่านั้นเห็นว่าไม่มีอันตรายแล้วจึงพากันเลื้อยไปที่อื่น เสียงส่งสารดังฟ่อๆของงูจึงค่อยๆเลือนหายไป ดวงตาแน่วนิ่งไม่ไหวติงของเซียวเยี่ยนเลื่อนไปหยุดอยู่บนร่างของหลินชิงเวย เวลานี้เจ้าต้องการจะเจรจาเรื่องนกพิราบกับเปิ่นหวางใช่หรือไม่ เจ้าคิดจะเจรจาอย่างไร หลินชิงเวยพยายามคิดถึงรสชาติอยู่อึดใจหนึ่ง เมื่อคิดสาระตะแล้วจึงกล่าวว่า รสชาติไม่เลวเลยทีเดียว เซียวเยี่ยนหางตากระตุกขึ้นครั้งหนึ่ง นางกล่าวอีกว่า แต่ต้องยิงนกพิราบวันละหนึ่งตัวไหนเลยจะพอกินเล่า ใบหน้าเราเย็นชากับน้ำแข็งนั้นไม่เคยปรากฏความรู้สึกอื่นใด หรือเป็นเพราะมีความลับมากมายเกินไปจึงหวั่นเกรงว่าผู้อื่นจะจับพิรุธได้ หากอยู่ในยุคสมัยปัจจุบันก็คือใบหน้าที่เป็นอัมพาตเท่านั้น เซียวเยี่ยนกล่าว นั่นเป็นพิราบสื่อสารที่เปิ่นหวางทุ่มเทจิตใจฝึกฝนออกมา มีทั้งหมด สามสิบหก ตัวเวลานี้ถูกเจ้ากินเหลือเพียงหกตัว นี่ก็คือคุณธรรมในใจของเจ้า หลินชิงเวยมีท่าทีตื่นตะลึงราวกับเป็นผู้ไม่ได้รับความเป็นธรรม มิน่าเล่าแม้นกพิราบเหล่านั้นจะผอมแต่เนื้อของมันกลับมีรสชาติอันโอชะ ที่แท้เป็นพิราบสื่อสารพวกมันบินผ่านหลังคาเรือนของข้าในเวลาพลบค่ำทุกวัน ช่างทำให้ผู้คนเกิดความละโมบ เช่นนั้นเจ้าคิดจะชดใช้อย่างไร หลินชิงเวยกล่าว ท่านอ๋องปรารถนาให้ข้าชดเชยอย่างไรเล่านางพูดแล้วก็ยื่นปลายนิ้วออกไปหมายจะแตะไหล่ของเซียวเยี่ยน แต่จนใจที่เขาสูงเหลือเกินนางจำเป็นต้องเขย่งปลายเท้าจึงจะแตะไหล่ของเขาได้ ร่างของนางค่อยๆเข้าใกล้เขาทำทีเหมือนจะแตะต้องเขาและพูดว่า ไม่สู้ท่านอ๋องอนุญาตให้ข้าออกจากตำหนักเย็นก่อน แล้วข้าค่อยชดเชยให้ท่านอ๋องอย่างดี เซียวเยี่ยนเห็นรอยยิ้มบนใบหน้านาง เห็นท่าทีเป็นธรรมชาติของนางดูอย่างไรก็ไม่เหมือนคุณหนูสูงศักดิ์ในวัยสิบหกปีที่ถูกเลี้ยงอยู่ในกรอบของกุลสตรีที่ดี องครักษ์คุ้มกันเจ้านายอย่างจงรักภักดี จึงกล่าวขึ้นทันทีว่า หลินซื่อบังอาจนักห้ามเสียมารยาทต่อหน้าเซ่อเจิ้งอ๋อง สตรีชื่อเสียงด่างพร้อยคนหนึ่งถึงกับกล้าเกี้ยวเซ่อเจิ้งอ๋อง จะไม่สมควรตายได้อย่างไร สายตาของหลินชิงเวยเยียบอยเย็นขณะกล่าวว่า หากสายตาของเจ้ายังพอจะมีแววอยู่บ้างก็สมควรจะหัดเรียนรู้เช่นซินหรูของข้า รู้จักถอยออกไปด้วยตนเอง นางก้าวถอยหลังไปสองก้าวพลางละมือออกจากไหล่ของเซียวเยี่ยน หากต้องการให้ชดใช้จริงๆข้าก็ยินดีชดใช้แต่ นางหันข้างกลับมามองเซียวเยี่ยน ท่านอ๋องต้องพิสูจน์ให้เห็นเสียก่อนนะว่านกพิราบเหล่านี้เป็นของท่านอ๋องจริงๆ เจ้า องครักษ์โมโหจนพูดไม่ออกนางกินสิ่งของของผู้อื่นแล้วยังกล้าที่จะให้ผู้อื่นพิสูจน์ความจริงอย่างมีเหตุผลอีก หลินชิงเวยเอียงคอหรี่ตามองเซียวเยี่ยนและถามอีกว่า บนตัวของนกพิราบเหล่านั้นได้ประทับตราชื่อของท่านอ๋องไว้หรือไม่ เซียวเยี่ยนมีใบหน้าเย็นชายิ่งยวด นี่เจ้ากำลังจะสร้างความวุ่นวาย หลินชิงเวยย่อกายลง ท่านอ๋องอย่าได้เห็นเป็นอื่นนี่เป็นเพียงการร้องขอความจริงเท่านั้น ต่อมาเซียวเยี่ยนยื่นปลายนิ้วเข้าไปในปากแล้วบีบเพื่อผิวปากครั้งหนึ่ง เพียงไม่นานนกพิราบที่เหลืออยู่เพียงหกตัวนั้นก็บินกลับมาอย่างเป็นระเบียบ มาหยุดอยู่ในเรือนของหลินชิงเวย ได้ยินองครักษ์เอ่ยขึ้นว่า พวกมันเชื่อฟังเพียงคำสั่งของท่านอ๋องเท่านั้น ครานี้เจ้าคงจะเชื่อได้เสียทีกระมัง รอยยิ้มในดวงตาของหลินชิงเวยกดลึกขึ้นอีก นางหันไปกล่าวกับเซียวเยี่ยน ข้าคิดว่าท่านน่ารักขึ้นกว่าเดิมอีก เซียวเยี่ยนรู้สึกตัวเนิ่นนานแล้วว่าเขากำลังถูกหลินชิงเวยจูงจมูก แต่เขาอยากจะดูว่านางต้องการทำอะไรกันแน่ เซียวเยี่ยนถาม เวลานี้เจ้าเชื่อแล้วใช่หรือไม่ หลินชิงเวยกล่าว ข้ารู้แต่ว่ามีอาชีพอย่างหนึ่งเรียกว่าครูฝึกสัตว์ บรรดาสัตว์ต่างๆจะมีปฏิกิริยาตอบโต้กับสัญญาณที่ครูฝึกสั่งการ นางหลุบตาลงมองพิราบสื่อสารที่อยู่ในเรือนตนอย่างมิเกรงกลัวอันตราย เหมือนเช่นนี้ จากนั้นนางเองยกมือขึ้นบีบปากเพื่อผิวปากขึ้นครั้งหนึ่ง